วัดอุโมงค์หรือสวนพุทธธรรม เป็นวัดยุคแรกๆของเมืองเชียงใหม่ค่ะ เพราะสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพญามังราย เดิมชื่อวัดเวลุกัฏฐาราม หรือวัดไผ่ 11 กอ เพราะตั้งอยู่บริเวณป่าไผ่เชิงดอยสุเทพ ซึ่งเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของเมืองเชียงใหม่ค่ะ เจดีย์ประธานเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของวัด เพราะตั้งอยู่บนอุโมงค์ ซึ่งไม่ใช่อุโมงค์ธรรมชาตินะคะ แต่เป็นอุโมงค์ที่มนุษย์สร้างขึ้น เมื่อเดินเข้าไปจะทำให้รู้สึกเย็นสบายและสงบอย่างบอกไม่ถูกค่ะ หน้าที่การใช้งานของอุโมงค์นะคะ ถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อให้ภิกษุใช้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน หรือศึกษาพระธรรมคำสอน ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยพบเพียงแค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ หน้าที่ของเราคือบันทึกสิ่งเหล่านี้เอาไว้เพื่อให้รู้ว่าสิ่งนี้เคยมีอยู่